สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลีขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลีที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่ลีครับนี่วันนี้มาดูนกต่อจวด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 มาครับจวดจวดครับที่ FC ถามหามาครับบอกว่าโอ้ขอนกต่อจวดจวดเก่าๆหน่อยที่พร้อมเล่นได้เลยครับ บอกได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับไม่ต้องกลัวครับนี่โอนจริงส่งจริงครับส่งได้ทั่วโลกทั่วประเทศครับตัวไหนตัวนั้นครับนี่ ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับนี่มาจวดจวดเก่าๆจวดจวดเก่าๆครับนี่ ตัวนี้เจ้าชุปเปอร์เล็กครับหลุดจองเนี่ยอีกแล้วครับ ช่วงนี้ก็ขายได้เรื่อยๆครับ ก็ <coughs> เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับตอนนี้ก็ ว่ากันไปครับนี่มาดูตัวนี้เจ้าคมเพชรครับนี่ตัวนี้จะเป็นลูกปลาเสียงเล็กหองมีอ่างคำหนึ่งเมื่อกี้ครับนี่ตอนนี้สายปลาครับสายปลานี่ครับ ดูลายดูใบขี้เหล็กครับนี่ ครับนี่ครับนี่ตัวนี้เจ้าซุปเปอร์เล็กหลุดจองครับตัวนี้ก็กุกเดียวครับนี่ ครับต่อต้นไม้สายไฟได้ครับนี่ครับ ช่วงนี้หน้าฝนต้องทำใจหน่อยบางทีก็ นกต่อ บางแล้วแต่บางค่ายบางอาจารย์ก็หลุดถ่ายขนครับนี่ครับก็แล้วแต่บางตัวครับก็ดูให้ดีเวลาเอาไปต่อเอาไปอะไรครับก็ ถ้าขนหลุดเยอะๆก็ไม่ต้องเอาไปต่อครับเอาตัวอื่นไปต่อครับนี่ครับนี่มาดูนกต่อเก่าๆจวดๆครับนี่ครับจะลงปีกแล้วครับ เอาแล้วครับ หัวปักห่างจากชี้ฟ้าแล้วครับนี่ครับ นี่ครับนี่เอาแล้วครับนี่ตัวนี้หลุดจองครับFC คนไหนสนใจก็แบ่งครับราคาไม่แพงครับโทรสอบถามได้ครับนี่เอาไปเล่นสายไฟพุ่มไม้ครับนี่ครับ จะลงปีกแล้วครับลงแล้วครับ นี่ลงแล้วครับนี่ลงแล้วผมถืออยู่นี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับตัวไหนตัวนั้นครับนี่ โอนจริงส่งจริงครับนี่ครับ จดจวดเก่าๆจดจวดเก่าๆครับนี่ อย่าลืมโปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลีจะได้มีโอใหม่ไว้รับชมครับนี่ครับ นี่ครับ อย่าลืม กดกำลังใจให้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาครับ นี่ครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับโอนจริงส่งจริงครับนี่ครับ นี่ก็ดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับ เป็นหน้าฝนครับครับ นี่ถืออยู่นี่ครับนี่ครับดูครับ ไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ครับนี่ดูครับนี่ สนใจโทรได้เลยครับ โอนจริงส่งจริงครับนี่ครับ เก่าๆจวดๆครับเก่าๆจวดๆ สวัสดีครับ